Morgan Housel ถาม เราสับสนเรื่องการหาเงินน้อยกว่าสับสนเรื่องการใช้เงิน เพราะเราใช้เงินเพื่อความคาดหวังที่ซ่อนอยู่ เช่นอยากเป็นที่รัก หรือพิสูจน์ตัวเอง คำถามเก้าอี้ 21,000 ดอลลาร์ ชายคนนั้นซื้อเพราะชอบจริง ๆ หรือเพราะสังคมบอกว่าควรจะทำเพื่อไล่ตามสถานะ เงินซื้อความสุขได้ แต่ต้องใช้เป็น สินทรัพย์ที่มีค่าที่สุดคือ มาตรวัดภายใน เหมือน Bernard Moitessier ที่แล่นเรือเลยเส้นชัยไปเพราะมีความสุขในทะเล ไม่ใช่รางวัลจากภายนอก ความมั่งคั่งที่แท้จริงคืออะไร คือ อิสรภาพ อิสรภาพที่จะทำงานที่ต้องการ ไม่ใช่ที่ต้องทำ การใช้เงินที่ดีที่สุด คือการลงทุนในความสัมพันธ์และประสบการณ์ จำไว้ ไม่มีการเสียใจใดเกี่ยวกับการไม่ได้ซื้อรถคันใหญ่กว่า แต่เสียใจที่ไม่ได้ใช้เวลากับคนที่รัก พิมพ์ อาร์ต แล้วเริ่มใช้เงินเพื่อความสุขที่ยั่งยืน